ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
XD Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate 6 มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys ก็ขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ part ที่แล้วผมก็หยุดไว้ที่ซารุโทบินะครับซารุโทบิคืออันไหนว่านี่เลยทุกคนซารุโทบิอันนี้นะครับ ก็ทำไมถึงทำช้านะก็เมื่อวานเป็นวันแม่นะครับ ก็ขอให้เวลากับแม่ตัวเองบ้างนะครับ <laughs> คือว่า ทำคลิปหนักไม่ค่อยมีเวลาให้แม่เลยนะครับ ก็เลยแบบไปทำหน้าที่ลูกที่ดีหน่อยแล้วกันนะครับก็โชว์เป็นคนดีไปอีกนะครับ โอเคเรามาเริ่มเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะ จากจุดเดิมที่แล้วเราเคยเริ่มกันไว้นะครับ ก็อย่างแรกเลย คือผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนตรวงแหวนน่ะผมจะขอบอกว่ามันสามารถใช้ได้ทุกอันเลยนะครับ เนตรวงแหวนนี่ใช้ได้ทุกอันเลย ผมก็จะไม่บอกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ทุกอันจริง ๆนะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องของโหมดมีอะไรประมาณนี้ครับ ทุกคน skill มันก็หลากหลายด้วยนะฮะแต่ว่าอาจจะใช้ได้ดีเป็นบางแค่ skill เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทุก skill แต่มันก็ใช้ได้ครับ คือมันดีตรงโหมดนี่แหละ โอเค แล้วก็ไปต่อเลยดีกว่าครับ เนซึเกะนี่ใช้ได้นะครับ คือถ้าดีๆเลยก็ skill สุดท้ายครับ skill สุดท้ายกับ skill counter ใช้ได้เลยครับ แล้วก็ ชิซุยนี่ก็ใช้ได้ครับ skill โหมดเขาดีเคาน์เตอร์เยอะ แล้วก็มี skill ที่ damage แรงครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะว่า damage มันเป็นแบบว่า คือมันมี skill damage น้อยนะครับ แต่มันจะเป็น skill counter ซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่ถ้าเป็นร่างซูซานโออันนี้ก็ใช้ได้ครับ กด skill Q มันจะยิงกระสุนสีเขียวก็แรงเหมือนกันครับโอเค อันนี้นะครับเนตรสีทองผมข้ามไปนะครับ ก็คือเนตรสีทองครับมันดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ทุกคนดูนะ เนตรสีทองนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เรื่องโหมดเขาจะไม่เปิดกันครับ เขาจะใช้แค่ skill ของมันนะ3 skill นี้นะครับทุกคน คือฝรั่งเขาชอบใช้มากเลยอ่ะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะตีให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคน skill แรกพอวิ่งมาครับ ก็กดยัดเข้าไปเลย 8,400 นะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับ skill ที่2ดียังไงครับ นี่เลย มันกันคามุยได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ อันเนี้ยมันแบบปั่น damage ได้ โอบิโตะนะครับ มันจะแบบมันติด skill spam มาทุกคน มันจะไม่สามารถขยับได้ แล้วก็มันกันคามุยได้ด้วย แล้วก็ skill ที่3ครับ มีประโยชน์ยังไงครับ นี้ทุกคนดู damage ครับ เป็นไง 2,400 รัวๆครับ รีด damage ได้มันมาก แล้วก็มันล็อกศัตรูด้วยนะครับ ถ้าเราใช้โดนนะทุกคน ถ้าแบบกดไม่โดนมันจะไม่ล็อกเลยนะครับ แต่บางทีมันก็ล็อก บางทีมันก็ไม่ล็อก ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ว่าทำไม เนี่ยครับ skill แรกมันรีด damage ได้นะครับ นี่จังหวะนี้เราก็ ปั่นกันได้นะครับ แต่ว่าต้องรีบปั่นนิดนึงนะครับทุกคน นี่ปั่นไป นี่ครับมันดีอย่างนี้แหละ เนตรสีทอง โอเค ผมจะไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเนตรจุติแดงนะครับ จุติแดงมันดียังไง แล้วก็จุติฟ้านะครับ จุติฟ้ากับจุติแดงนี่ดีไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคน แล้วก็มีอะไรอีก ไม้นี่ผมไม่แนะนำนะครับ คือถามว่ามันใช้ได้ไหม มันใช้ได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า skill cooldown นานมากครับ มันเลยทำให้แบบว่ามันเสียเวลาในการ combo ของเรานะฮะ คือมันย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือไม่ได้ แล้วมันจะทำให้ combo หลักของเราอ่ะ มันไม่มีประสิทธิภาพนะฮะทุกคน แล้วก็ไอกี้นี่ก็กากเลยครับ ไม่ค่อยแนะนำเลย ยูกิสายฟ้านี่ก็ไม่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็น skill ที่แบบว่าต้องแบบคือ ต้อง warp ไปหาโอบิโตะอย่างเงี้ย มันจะโดนโอบิโตะตีเอาโดนง่ายๆเลยนะครับ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำ อย่างเช่นไอ้พวกของใครนะของพวกมินาโตะครับ อันนี้คือไม่ค่อยแนะนำ แต่ก็มีครับ มีเดี๋ยวผมแนะนำให้แล้วกัน มันจะมีอันนึงแหละ แล้วก็อันต่อมาครับ อันต่อมานี่ระเบิดหรอ ระเบิดนี่ใช้ได้ครับ แต่น่าจะใช้ได้แค่ skill เดียวนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่จุติแดงนะครับทุกคน จุติแดงนี่ผมแนะนำแค่ skill เดียวเท่านั้นครับ ก็คือ skill ของ โหมดนั่นเอง นี่เลย คือมันดียังไงครับทุกคน ก็คือว่าจุติแดงนะครับ เขาตีธรรมดาโหดมากเลยนะครับทุกคน เรื่อง skill นี่ผมลองใช้มาแล้ว ผมไม่ค่อย work กับมันสักเท่าไหร่นะครับ นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกันนะทุกคน รอมันมาแป๊บหนึ่งนี่ครับ กดตีรอไปเลยนะครับ นี่คือเน้นตีธรรมดานะครับ เน้นตีธรรมดาทำไม <laughs> เพราะว่า มันแบบมันสแปมโอบิโตะได้นะครับ ทุกคนดู นี่ เดี๋ยวดูครับ ปึ้มปึ้มต้องเล่นกันเยอะๆทุกคน นี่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 เห็นปะเห็นปะ ประมาณนี้นะครับ คือจุติแดงก็มีแค่นี้แหละ มันมีแค่โหมดอย่างเดียวนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะ โอเค ต่อไปจุติฟ้านะครับ ไปดูจุติฟ้ากันบ้างดีกว่า มาครับทุกคน อันนี้ก็คือจุติฟ้านะครับ จุติฟ้านี่คือใช้ได้ จะบอกว่าทุก skill เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ คือมันใช้ได้ทุก skill จริงๆครับทุกคน จุติฟ้า อย่างเช่น skill C นะครับ คลิกขวา C นี่ทุกคนดู damage ครับ damage นี่อารมณ์คล้ายๆกับเนตรสีขาว แต่ว่ามันดีตรงที่เราไม่ต้องวิ่งไปหามันครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันครับทุกคน ปึ้ม เห็น damage ไหม <laughs> รี damage มันเลยนะครับ จุติฟ้านี่ดีจริงครับทุกคน แล้วมาดู skill ที่2นะครับ skill ที่2เรียกลูกบอลครับ ดอกละ10,000นะครับทุกคน โอเคครับ ต่อมานะครับ beam ยิง beam นะครับ skill N skill สุดท้ายครับ นี่ข้อดีก็คือเป็น skill ระยะไกล แล้วก็รี damage 10,000รัวๆนะครับ <laughs> คือมันดีมากอะจุติคือใช้ได้ทุกอย่างครับ จุติฟ้าใครมีก็ยินดีด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดูการตีธรรมดานะครับ การตีธรรมดาก็สามารถสแปมได้ครับ เหมือนจุติแดงเลยเห็นไหม แต่ว่ามันดีกว่ายังไง คือมันสามารถใช้ได้ทุก skill ครับ ทุกคนดูครับ เนี่ยเห็นปะจังหวะเนี้ยเรารี damage มันๆเลยครับ เห็นปะใครที่มีจุติฟ้านี่ผมบอกเลยโคตรได้เปรียบ เห็นปะพอมันหนีเราก็สามารถ skill ใส่มันได้อีกนะครับ อันนี้คือดีจริงครับ จุติฟ้าผมแนะนำเลย ฝรั่งก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ อันต่อมาก็คือดินระเบิดนะฮะ ดินระเบิดที่เป็นของใครนะทุกคน ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วว่าเดอิดาระปะใช่ใช่น่าจะใช่เดอิดาระนะ ที่ผมสีเหลืองๆอ่ะแล้วมีปากอยู่ตรงมือนะครับ ผมแนะนำแค่ skill เดียวก็คือ skill V นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดโหมดก่อนแล้วกัน คือทำไมผมแนะนำ skill นี้ก็เพราะว่ามันบินอยู่บนอากาศนะฮะ บินอยู่บนอากาศแล้วก็คือมันสามารถสแปมโอบิโตะได้ทุกคนดูครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นปะเห็นปะ ประมาณนี้ แต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำครับ แต่ถ้าใครมีก็สามารถใช้ได้นะครับ เอามาใช้ได้ แก้ขัดได้เหมือนกัน เราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือว่าอันต่อมานะครับ ก็คือฮิดันหนอฮิดันนี่ผมเอาไปเล่นมาแล้วครับ ไม่มีประโยชน์เลยสัก skill เดียวนะฮะทุกคนไม่มีประโยชน์เลยครับ คือไม่ต้องเอาไปเล่นเลยนะ แล้วก็เปเปอร์ครับเปเปอร์ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่ดีเลยอ่ะ มันแบบคือมันไม่โอเคนะฮะทุกคนอย่าเอาไปเล่นเลย แล้วก็ โบนนะครับ โบนนี่พระเอกผมบอกทุกคนเลยครับ โบนแล้วก็บับเบิลครับ โบนกับบับเบิลนี่โคตรดิบ ดิบแบบดิบจัดๆเลยครับ ดิบแบบ คือแบบ เกินอ่ะเกิน <laughs> เกินเลยครับทุกคน อันนี้ซาโอดินซาเบรุนะครับ ผมก็ไม่แนะนำล็อกลีล็อกลีนี่ผมก็ไม่แนะนำครับทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น skill ล็อกตัว แล้วเราจะโดน damage ของโอบิโตะได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับดันกันนะฮะที่มันเป็นของใครนะที่อยู่กลุ่มเดียวกับซาสึกิอ่ะอันนี้ผมก็ไม่แนะนำครับ เพราะผมลองเอาไปเล่นดูแล้วนะ ไม่ work จริงๆครับ ไม่ work อันนี้อ๋อไลเซอร์อาคุมะก็เล่นได้ครับ เพราะมีซูซาโนโอ แล้วก็อาซิดอันนี้เป็นธาตุนะฮะ เลนชิกิเลนชิกิถามว่าเล่นได้ไหมหรอเลนชิกิผมไปลองมาแล้วก็พอไปวัดไปวาได้นะฮะทุกคน โอเคนะทุกคนเรามาเริ่มกันที่โบนนะครับ โบนก็คือว่ามันดียังไงมันดีตรงที่ว่าเราสามารถย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือได้นะครับ พอเราย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือมันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถเอา combo หลักของเราไปไว้ช่องขวามือได้นะฮะคือมันจะแยกส่วนกัน มันก็เลยทำให้มันแบบมันได้ bloodline ใส่ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของโบน และทำไมผมถึงแนะนำโบนโบนนะครับ ก็คือว่า skill ส่วนใหญ่จะเป็น skill ระยะไกลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่บับเบิลกับโบนไว้ด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ผมบอกเลยโคตรดิบ <laughs> ดิบมากๆ ดิบแบบ คือบับเบิลนี่ดิบดิบสุดๆแล้วครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โม้จริงๆนะ คือ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูได้ตาตัวเองแล้วกันนะครับว่า บับเบิลมันโกงยังไงนะฮะ คือมันรีด damage ได้แบบรัวๆเลยครับเดี๋ยวทุกคนดูครับ ผมจะกด skill แรกนะครับ อันนี้คือ skill แรกทุกคนดู damage ครับ อันนี้คือ skill ที่2นะครับ อันนี้คือ skill ที่3นี่ครับทุกคนดูเลย skill ที่3แล้วดูครับทุกคนพอเราเปิดโหมดอ่ะมันสามารถตีสแปมโอบิโตะได้ด้วยนะครับนี่ damage ก็ 13,000รัวๆครับ พอมันหมอบทุกคนดูครับรีด damage ทุกคนดู skill คลิกขวา C ครับ skill คลิกขวา C โคตรดิบ <laughs> ทุกคนดูครับ เดี๋ยวพอมันวิ่งมาแล้วมันก็จะโดน damage อีก แต่ทำไมเมื่อกี้มันไม่โดนวะ <laughs> แต่ดิบครับดิบดิบดิบจริงครับทุกคนบับเบิลอ่ะนี่ทุกคนดูครับ เนี่ยแล้วเราก็ตีธรรมดาเสริมไปนะ นี่เป็นไง skill ใส่เข้าไป <laughs> จริง ดิบเกิน ดิบเกินครับ เนี่ยทุกคนครับ เห็นปะเห็นปะตีเร็วด้วย ตีเร็วไม่พอสแปมด้วยนะครับ คือมันแบบถ้าเป็นจุติมันจะตีช้านะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือบินหนีได้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ บินหนีแล้วยังไง ดู skill ครับ ไม่ใช่จะบินหนีได้อย่างเดียว สแปมอะไร <laughs> spam skill ครับ แต่ว่า ใช่ มันสแปมได้เป็นบางแค่ skill เท่านั้นนะครับทุกคน ไม่ใช่ทุก skill นะครับ มันได้ skill N กับ skill C ในนี้ทุกคนดูครับ เห็นปะ ดีอย่างนี้เองครับ โอเค เรามาดูโบนกันบ้างดีกว่า อันนี้ combo กับบับเบิลเลยนะครับโบนเดี๋ยวดูโบนนะครับ ตัว F นะครับทุกคน นี่เป็น skill ระยะไกลครับ ทุกคนดู damage อันนี้ตัว G ครับ damage อันเนี้ยคือถึง damage มันน้อย แต่ว่ามันเอาไป คือมันเอาไว้ตีระยะไกลได้ครับทุกคน นี่ skill H นะครับ โดดขึ้นฟ้าแล้วก็ทุ่ม ตูม damage 25,000 2ดอกนะครับ นี่ combo กับเดี๋ยว combo กับฟองสบู่ครับทุกคน ปึ๊บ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  รีด damage ครับ จังหวะนี้รีด damage ไปเลย นี่ทุกคน <laughs> แต่ถ้าให้ดีอ่ะ รีดตอนมันเนี่ยทุกคนครับ มันมาละ นี่ รีดคู่ไปเลยนะ รีดคู่ไปเลย ดูครับทุกคน คนเดียวก็ตีได้นะ คนเดียวก็รีด damage ได้นะครับ เป็นไง ก็จะประมาณนี้นะครับโวนกับบับเบิลนะครับ ต่อมาเป็นอะไรดีวะ ต่อมาก็เรนชิกิครับเรนชิกิเดี๋ยวผมใช้ให้ดู เรนชิกินี่ก็ดีนะฮะทุกคนก็คือว่าเรนชิกินะครับ ดู skill Q skill Q เรียกลูกบอลครับปึ้ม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 แล้วก็ skill คลิกขวา C ครับ ตูมทุกคนเห็นไหมแล้วมันก็วิ่งเร็วด้วยใส่ skill แล้วก็หนีใส่ skill แล้วก็หนี อันนี้ skill 2นะครับ อันนี้ skill ที่3แล้วก็ skill Q ต่อได้ครับ เห็นปะคือข้อดีคือบินเร็ว skill ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สามารถ ดูดซับเป็นไง ดูดซับการโจมตีของโอบิโตะได้ด้วยนะครับ เรนชิกิคือข้อดีก็เยอะเหมือนกันครับนี่เรียกลูกบอลได้รัวๆครับ แต่ว่า skill อาจจะ cooldown นานนิดนึง แต่ว่าก็พอเล่นได้ครับ คือมันมีครบเครื่องไง มันบินหนีได้ แล้วก็มี skill ปล่อยลูกบอลรัวๆ มี skill พุ่งใส่ แล้วก็มี skill ดูดซับนะครับ อันนั้นก็คือข้อดีเลยนะ แล้วก็อันต่อมาครับ เนตรสีทองนะครับทำไมเนตรสีทองถึงดี อันนี้ฝรั่งใช้เยอะเหมือนกันครับ แต่จะใช้แค่ skill เดียวเท่านั้นก็คือ skill counter ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม แต่ผมเห็นเขานิยมใช้กันนะครับ ใช้ skill counter ก็ใช้แค่ skill แรกที่เหลือเขาไม่ใช้อะไรเลยนะครับ นี่ดูครับ คือมันเคาน์เตอร์แบบยังไงอะทุกคน เนี่ยดูนะปึ๊บ มันก็ประมาณนี้แหละครับ อาจจะเป็นด้วยที่มัน cooldown เร็วหรือเปล่าครับ ฝรั่งเลยใช้กันเยอะ แต่มันดีนะครับ ทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เดี๋ยวดูกันอีกรอบครับ เดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่ง มัน cooldown 10กว่าวิเองนะ นี่ครับ นี่ครับทุกคนปึ๊บ เดี๋ยวดูครับ cooldown กี่วิ cooldown 18 วิ อาจจะเป็นเพราะมัน cooldown เร็วด้วยนะครับ คนก็เลยนิยมใช้กัน ก็จะประมาณนี้ โอเคฮะทุกคนฮะ ก็คือว่าตอนนี้คลิปมันก็ปาไป 15 นาทีแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอไปต่อที่ part 3แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ